ในยุคที่ความสวยความงามเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นใจ การทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกจึงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ที่เทรนด์การทำหน้าอกเนี่ยจะเน้นที่ความสวยอย่างเป็นธรรมชาติ การทำหน้าอกจึงไม่ใช่เรื่องของขนาดอีกต่อไป แต่ยังคงเน้นในเรื่องของสัดส่วนที่เหมาะสม ความนุ่มและความพอดี และความปลอดภัยก็สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด ยุคนี้เป็นยุคของ เอ ไอ นะครับ อกสวยยุคใหม่ต้องมาจากการตัดสินใจด้วยข้อมูลไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ และ เอ ไอ ก็ไม่ได้มีแค่ข้อดีในเรื่องของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะฮะ ตอนนี้ เอ ไอ เนี่ยมีส่วนร่วมในการช่วยออกแบบในเรื่องของการเสริมหน้าอกอีกด้วยนะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสามารถใช้ เอ ไอ Assisted Imaging และ ทรี ดี Simulation ในการร่วมประเมินนะเพื่อจำลองผลลัพธ์ล่วงหน้าแบบ ทรี ดี นะฮะ แล้วก็วิเคราะห์องค์ประกอบของสรีระอย่างแม่นยำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของหน้าอก หัวไหล่ ความสูง มุมไหล่ เพื่อให้ได้ความกลมกลืน ช่วยคำนวณขนาดของซิลิโคนที่เหมาะสมของแต่ละบุคคลหรือ personalized sizing นะครับ นอกจากนี้ยังช่วยแพทย์ในการวางแผนตำแหน่งของแนวแผล และตำแหน่งของซิลิโคนอย่างแม่นยำในห้องผ่าตัดอีกด้วย เทคโนโลยี เอ ไอ เหล่านี้นะครับจะช่วยให้คนไข้ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองจากภาพจริงจำลองนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเดาความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าไปเดาจากรูปภาพของคนอื่นว่ามันน่าจะออกมาเหมือนกันหรือเปล่านะ เหล่านี้นะครับจะช่วยส่งเสริมให้เกิดความพึงพอใจในผลลัพธ์หลังการผ่าตัดได้มากขึ้น แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงจากการไม่พอใจหรือเปลี่ยนใจหลังการผ่าตัดได้ครับ ถึงแม้ว่า เอ ไอ จะช่วยวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำนะครับ แต่ว่าหัวใจสำคัญก็ยังคงเป็นประสบการณ์และวิจารณญาณของศัลยแพทย์ เอ ไอ เป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้แพทย์สามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น ไม่ใช่การแทนที่นะครับ แต่ว่าเป็นการยกระดับให้ดียิ่งขึ้น แพทย์ผ่าตัดจะเริ่มต้นด้วยการเลือกขนาดที่เหมาะสมกับสรีระของคนไข้นะครับ โดยมีหลักในการพิจารณาจากการวัดความกว้างของฐานหน้าอก ความยืดหยุ่นของผิวหนัง แล้วก็ลักษณะของหน้าอกเดิมนะครับ ว่ามีความหย่อนคล้อย มีความสูงต่ำ มีความแตกต่างกันซ้ายและขวาอย่างไรบ้าง มาใช้ประกอบร่วมกันกับส่วนสูงและน้ำหนักโดยรวม นอกจากนี้ก็จะได้ข้อมูลจาก เอ ไอ ซึ่งสร้างภาพสามมิติขึ้นมานะครับ โดยทั้งหมดนี้จะช่วยให้แพทย์สามารถช่วยแนะนำเลือกขนาดและรูปทรงที่เหมาะสมของแต่ละบุคคลได้นะครับ โดยจะเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปจนดูไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปจนไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันนี้เทคนิค Dual Plane เป็นเทคนิคการเสริมหน้าอกที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหมู่ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเอาข้อดีของทั้งเหนือกล้ามและใต้กล้ามไว้ด้วยกัน เทคนิคนี้นะครับจะช่วยให้ได้ทรงหน้าอกที่ดูเป็นธรรมชาติและไม่เป็นบล็อกนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีเนื้อน้อยเนื่องจากว่าจะมีชั้นกล้ามเนื้อช่วยบังขอบของซิลิโคนไว้ด้วยทำให้ไม่เห็นริ้วไม่เห็นขอบของซิลิโคนนะครับ และยังช่วยลดโอกาสการเกิด capsular contracture หรือการเกิดพังผืดหดรัดซิลิโคนนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยยกกระชับเต้านมได้ระดับหนึ่งโดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัด เมื่อก่อนนี้นะครับเราอาจจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าเสริมหน้าอกนี้เหมือนโดนสิบล้อทับเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่จริงแล้วนะครับ เพราะว่าเทคนิคและก็เทคโนโลยีต่างๆดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้การบล็อกเส้นประสาทเฉพาะที่หรือว่า nerve block บริเวณทรวงอกเนี่ยนะครับทำให้คุมอาการปวดหลังผ่าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ อย่างที่สองก็คือเนื้อซิลิโคนนี้มีสัมผัสที่นุ่มนะครับ ช่วยลดการเสียดสีที่เกิดจากภายในด้วย แล้วก็คุณหมอทีมงานมีความชำนาญมากนะครับ การผ่าตัดที่ราบรื่นนี่ก็ช่วยลดอาการบอบช้ำช่วยลดอาการปวดได้เป็นอย่างดีเลยครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยการทำหน้าอกไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป โดยเฉพาะการทำศัลยกรรมในโรงพยาบาล ซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากๆเลยนะครับทำให้ผู้หญิงสามารถมีหน้าอกในฝันได้อย่างปลอดภัยสมส่วน และก็มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดครับ